สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ
Hello, welcome to Humanities and Social Science.
你好，欢迎到人文学院。
Xin chào, chào mừng các bạn đến với khoa Khoa học Xã hội và Nhân văn.
こんにちは皆さん、ようこそ社会新聞学部へ。
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เป็นคณะที่ได้รับการสถาปนาพร้อมกับการตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ปัจจุบัน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มีโครงสร้างการบริหารภายใน นำโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเชิดเกียรติกุลบุตร คณบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสมพงษ์ดุลยอนุกิจ รองคณบดีฝ่ายบริหาร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรพยุงพร นนทวิสรุต รองคณบดีฝ่ายวิชาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรกัลยายศคำลือ รองคณบดีฝ่ายวิจัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภการรัตน์พินิจวัฒน์ หัวหน้าภาควิชาสังคมศาสตร์ และอาจารย์พอแก้วแสนทิพย์ หัวหน้าภาควิชามนุษยศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ถือเป็นคณะใหญ่ มีคณาจารย์และพนักงานสายสนับสนุนกว่าร้อยคน อาจารย์ผู้สอนจำแนกคุณวุฒิ ระดับปริญญาโท หกสิบหก คน ปริญญาเอก ยี่สิบสาม คน และมีผลงานทางวิชาการในตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ สิบเจ็ด คน ตำแหน่งรองศาสตราจารย์ หก คน นอกจากนั้นยังมีอาจารย์พิเศษจากหน่วยงานต่างๆ มาช่วยสนับสนุนการเรียนการสอน อาทิเช่น พัฒนาการ ผู้พิพากษา อัยการ ประธานสภาทนายความ และอาจารย์ผู้เกษียณอายุราชการที่มีศักยภาพ เพื่อให้การเรียนการสอนมีคุณภาพยิ่งขึ้น ปัจจุบัน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ได้ผลิตบัณฑิตในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก หลักสูตรต่างๆ ดังนี้ ระดับปริญญาตรี หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษธุรกิจ สาขาดิจิตอลอาร์ต สาขาศิลปกรรม สาขาดนตรี สาขาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ สาขาพัฒนาสังคม และสาขาพัฒนาชุมชน นอกจากนั้นยังเปิดหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขารัฐประศาสนศาสตร์ และหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต สาขานิติศาสตร์ ระดับปริญญาโท หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษศึกษา สาขาการพัฒนาสังคม และสาขายุทธศาสตร์การพัฒนา ระดับปริญญาเอก หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค และสาขาพัฒนาสังคม การจัดการเรียนการสอนทุกระดับของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ได้ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมพัฒนานักศึกษา ผ่านกิจกรรมโครงการต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมสโมสรคณะ กิจกรรมของสาขาวิชา กิจกรรมเสริมสร้างทักษะภาษาอังกฤษ และทักษะทางวิชาชีพ เน้นการปฏิบัติจริง และได้รับประสบการณ์ตรงจากแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพต่างๆ เพื่อเป็นบัณฑิตที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของสังคมท้องถิ่น และสังคมอาเซียนในหลากหลายอาชีพ อาทิเช่น เจ้าหน้าที่หน่วยงานกระทรวงต่างประเทศ นักประชาสัมพันธ์ นักออกแบบทางศิลปะ นักดนตรี นักพัฒนาชุมชน บรรณารักษ์ นักปกครอง และนักกฎหมาย การผลิตบัณฑิตเพื่อรับใช้สังคมดังกล่าว คณะมีความมุ่งมั่นดังวิสัยทัศน์ ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ มีอัตลักษณ์ท้องถิ่นและสากล สู่สังคมอุดมปัญญา และสอดคล้องกับปรัชญาที่ว่า คนดี ปัญญาดี สังคมดี
พี่เชื่อค่ะ ว่าน้องๆทุกคนมีความฝัน เรามาทำฝันให้เป็นจริงกับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์กันเลยค่ะ
น้องๆ คะ รู้ไหมคะว่าคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเราเนี่ยมีสาขาอะไรบ้าง และเรียนมาจบไปแล้วจะประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะทำความรู้จักเลยค่ะ
ค่ะ พี่เรียนเอกภาษาอังกฤษนะคะจบไปแล้วพี่จะไปเป็นแอร์โฮสเตสสาวสวยอยู่บนเครื่องบินค่ะ
ของพี่นะคะภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะอาจจะอาจจะแตกต่างกับภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะแต่ประกอบอาชีพคล้ายๆกันค่ะคือเป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็เป็นสจ๊วตแล้วก็ทำงานในโรงแรมแต่งตัวสวยๆค่ะ เอ๊ะแล้วมีอะไรบ้างคะ การ
ค่ะ แล้วก็คณะของเรานะคะ ยังมีสาขาบรรณารักษศาสตร์ด้วยนะคะ เรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะเรียนสาขาบรรณารักษศาสตร์ค่ะพี่จบไปแล้วนะคะพี่ก็จะได้เป็น ผู้จัดการในห้องสมุดแล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในห้องสมุดด้วยค่ะ
สำหรับพี่นะคะพี่เป็นนักศึกษาเวียดนาม เรียนปริญญาโท สาขาไทยศึกษาเพื่อการพัฒนา ถ้าน้องๆอยากจะพบนักศึกษาเวียดนามก็เลือกมาเรียนที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ
เอ๊ะแล้วพี่ๆที่แบกกล้องไปมาเนี่ยเขาเรียนอะไรกันนะ เราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ
ไปกันเลย เย้
สำหรับพี่นะครับเรียนสาขาวิชา digital art เพราะว่าพี่มีความใฝ่ฝัน อยากจะเป็นผู้กำกับ แต่ก่อนที่พี่จะเป็นผู้กำกับได้นั้น พี่ต้องเรียนเพื่อทำความรู้จักกับ ขั้นตอนการสร้าง หนัง ละคร และ รายการ ทีวีอย่างมาเรียนกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ ในส่วนของคณะของพี่นะคะ นอกจากจะมีในภาคมนุษยศาสตร์แล้วนะคะ ก็ยังมีภาคสังคมศาสตร์ด้วยนะคะ น้องๆ คะ อยากรู้ไหมคะว่าภาคสังคมศาสตร์จะมีทั้งหมดกี่สาขาแล้วมีสาขาอะไรบ้าง
อ่าสาขาแรกนะครับเป็นสาขานิติศาสตร์นะครับที่พี่เรียน ถ้าน้องๆสนใจ ถ้าน้องๆจบการศึกษาไปนะครับ น้องๆสามารถสอบอัยการพิพากษา ทนายความ และพนักงานสอบสวนนะครับ ที่น้องๆคิดกันว่าการเรียนนิติศาสตร์เป็นเรื่องยากนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ถ้าน้องอ่านหนังสือทุกวันท่องมนต์ทุกวันหมั่นฝึกฝนบ่อยๆการเรียนนิติศาสตร์ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ สาขาต่อไปนะครับ
ค่ะก็สำหรับสาขาที่สองนะคะก็คือเป็นสาขาที่พี่เรียนเองนะคะ ก็คือสาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ สาขาของพี่นะคะจบไปก็จะเป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปนะคะ รวมทั้งนายอำเภอปลัดอำเภอครูอาจารย์ตำรวจนะคะ แล้วก็นักการเมืองด้วยค่ะ
แล้วส่วนสาขาสุดท้ายล่ะครับ
และสาขาสุดท้ายของภาคสังคมศาสตร์นะคะ ก็คือสาขาพัฒนาชุมชนค่ะ ก็คือจบไปนะคะก็จะเป็นนักพัฒนาชุมชนและนักวิเคราะห์และวางแผนนโยบายค่ะ
ผู้พี่ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ บ๊ายบาย